กราบสวีดัสสวัสดี ชาวชอบสปอยทั้งหลาย วันนี้เรามาสปอยหนังเรื่อง Kick Ass เกรียนโคตรมหาปรัยเมื่อหนุ่มเนิร์ดสาวไม่มองใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นฮีโร่แต่เขากลับหารู้ไม่ว่าวงการฮีโร่นั้นไม่สวยงามอย่างที่คิด เปิดเรื่องมาที่ชายใส่ชุดฮีโร่กำลังกางปีกและร่อนลงจากตึกเพื่อที่จะบินขึ้นไปแต่สุดท้ายก็โครมตกลงมาตายและนั่นก็ไม่ใช่พระเอกของเราย้อนกลับมาเมื่อหกเดือนก่อนเดฟหนุ่มเนิร์ดสาวเมินเขาใช้ชีวิตวันวันหนึ่งไปกับเพื่อนๆและการขัดจรวดและนึกภาพหน้าอกบึ้มๆคืนลือของครูสอนภาษาอังกฤษเขาได้แอบชอบสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเคที่แต่เธอก็เมินใส่เขาชีวิตของเดฟก็รันทดหน่อยๆแม่ของเขาเส้นเลือดในสมองแตกตายคาที่ตอนกินข้าวกับเขาแบบงงๆเดฟสงสัยว่าทำไมไม่มีคนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตจริงเลยเพื่อนเดฟก็บอกว่าพวกเราไม่มีพลังขืนเอาไปต่อยกับโจรแบบนี้มีหวังตายแง่แก่ต่อมาคริสลูกชายเศรษฐีก็เดินเข้ามาในร้าน comic ที่เดฟนั่งอยู่เดฟตัดสินใจจะไปคุยกับเขาเพราะเห็นว่าเขาไม่มีเพื่อนเดฟได้เดินเข้าไปหาแต่ก็โดนบอดี้การ์ดไล่ระหว่างที่เดฟเดินกลับบ้านกับเพื่อนก็โดนกลุ่มวัยรุ่นแถวนั้นเดินมาปล้นและก็มีคนเห็นเหตุการณ์นะแต่ก็ไม่เข้ามาช่วยเดฟรู้สึกอยากสู้แต่ใจเขาไม่กล้าพอและเขาต้องการเครื่องยึดเหนี่ยวต่อมาเขาได้สั่งซื้อชุดว่ายน้ำรัดรูปจากเน็ตเพื่อมาทำชุดฮีโร่ของเขาตัดภาพมาที่พ่อของคริสกำลังจัดการลูกน้องที่โดนปล้นยาไปโดยคนสวมชุดแบทแมนซึ่งเขาคิดว่าเป็นข้ออ้างที่ตลกมากแล้วก็กลับไปหาคริสในรถเพื่อไปดูหนังกันต่อและแล้วชุดของเดฟก็ส่งมาถึงและดูเหมือนเขาจะเห่อชุดมากระหว่างนั้นเองมินดี้กับพ่อกำลังทดสอบชุดเกราะกันกระสุนอยู่โดยมินดี้ใส่ชุดเกราะและพ่อก็เป็นคนยิงโอ้โหคุณพ่อแสนดีมินดี้บอกว่าวันเกิดอยากได้มีดสักเล่มนี่มันครอบครัวอะไรวะเนี่ยวันต่อมาเดฟได้ใส่ชุดฮีโร่ของเขาไปโรงเรียนด้วยและตกเย็นก็ออกมาฝึกกระโดดหลังตึกไม่ใช่กระโดดข้ามตึกแบบสไปเดอร์แมนนะโดยเข้าห่วงยางเฉยๆเดฟได้เข้าไปเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่ปล้นเขาอยู่กำลังงัดรถอยู่ก็เลยตัดสินใจใส่ชุดฮีโร่ของเขาออกไปสู้แต่เขาก็โดนแทงแล้วก็โดนรถชนซ้ำและจบด้วยโรงพยาบาลแล้วกู้ภัยก็บอกว่าจะปิดเรื่องชุดเป็นความลับให้ตัดมาที่พ่อของคริสกำลังเครียดเพราะมีคนมาปล้นยาของเขาอีกแล้วลูกน้องก็บอกว่ามันสวมชุดแบทแมนมาแล้วก็ผ่านมาหลายเดือนเดฟก็ได้ออกจากโรงพยาบาลและมาเรียนได้ตามปกติและอยู่ๆเคที่ก็ชวนเดฟไปกินกาแฟด้วยโดยคิดว่าเดฟเป็นเกย์เป็นแต๋วเพราะว่ามีข่าวลือตอนที่เขาโดนแทงว่าเขาโดนจับแก้ผ้าแล้วก็โดนตุ๋ยตัดมาที่เดฟพยายามออกกำลังกายและกลับมาใส่ชุดแล้วก็ตั้งชื่อฮีโร่ตัวเองว่าเกรียนโคตรแล้วก็ออกไปปฏิบัติการตามล่าแมวหายในระหว่างที่เขาตามล่าแมวอยู่ตอนนั้นเขาก็เห็นคนกำลังโดนซ้อมอยู่เขาก็เลยตัดสินใจเข้าไปช่วยคนในบริเวณนั้นที่เห็นเขาก็เลยออกมาดูและถ่ายคลิปเอาไว้เกรียนโคตรสามารถไล่อันธพาลไปได้แต่เขาก็สะบักสะบอมพอตัวและวันต่อมาข่าวของเกรียนโคตรก็ดังเป็นพลุแตกไปทั่วประเทศแล้วก็มีคนเอาชุดแบบเขาออกมาขายทั่วเมืองต่อมาเคที่บอกว่าอยากมีเพื่อนเป็นตุ๊ดมานานแล้วแล้วเดฟก็สตรอเบอรี่บอกไปว่าใช่อ่ะฉันนี่แหละตัวแม่ ต่อมาเดฟได้รับข้อความจากเคที่ที่ส่งหาเกรียนโคตรให้ช่วยจัดการแฟนเก่าของเธอให้หน่อย แล้วเขาก็ไปจัดการให้ แต่ก็ อืม มันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ ในระหว่างที่เขากำลังโดนซ้อม จิ๋วจี๊ดฮีโร่สาวน้อยผมม่วง และป๋าปืนโหดก็เข้ามาช่วย และจัดการให้จนหมด ซึ่งแท้จริงแล้วพวกจิ๋วจี๊ดเข้ามาปล้นเงินจากพวกค้ายาพวกนี้พอดี และพ่อของคริสก็คิดว่าคนที่มาฆ่าลูกน้องของเขาเป็นเกรียนโคตร เพราะว่ามันพอเหมาะพอดีกับข่าวที่ลูกน้องอีกคนบอกว่ามีคนมาปล้นและใส่ชุดฮีโร่ แล้วก็ประกาศจับสั่งไล่ล่าเกรียนโคตร แล้วป๋าปืนโหดกับจิ๋วจี๊ดก็เข้ามาหาเดฟที่บ้าน แล้วก็บอกว่าถ้าอยากให้ช่วยอะไรสามารถเรียกหาเขาได้ แล้วก็กลับไป พวกพี่มาแค่เนี้ย ตัดมาที่มาคัส พ่อของเพื่อนมินดี้รอเข้ามาในบ้าน และรู้ว่าแท้จริงแล้ว มินดี้กับพ่อก็คือป๋าปืนโหดกับจิ๋วจี๊ดซึ่งมาคัสไม่พอใจที่พามินดี้ออกไปฆ่าคน ตัดมาที่พ่อของคริสต้องการจะฆ่าเกรียนโคตรแต่ก็หาตัวจริงไม่ได้ คริสแอบฟังอยู่ก็เลยเสนอไอเดียว่าจะแต่งตัวเป็นฮีโร่และจับลูกน้องพ่อสักคนเข้าคุกเพื่อสร้างชื่อเสียง ในนามฮีโร่ชื่อหมอกแดง แล้วก็ส่งข้อความไปนัดเกรียนโคตรเพื่อไปตีสนิทและล่อไปทำภารกิจด้วยกัน แล้วลอบฆ่าทีหลัง แต่ยังไม่ทันไรลูกน้องที่สั่งมาฆ่าเกรียนโคตรก็ตายหมด โดยที่เกรียนโคตรยังไม่ทำอะไรคริสเลยกลับไปบอกพ่อว่าแท้จริงแล้วคนที่ฆ่าลูกน้องพ่อไม่ใช่เกรียนโคตรแต่เป็นชายใส่ชุดแบทแมนเซินเจิ้นพ่อของคริสก็เลยสั่งลูกน้องออกตามล่าคนใส่ชุดแบทแมนเซินเจิ้นเดฟเข้าไปหาเคที่และบอกว่าตัวเองคือเกรียนโคตรพร้อมกับบอกว่าตัวเองเป็นผู้ชาย ซึ่งเคที่ไม่ถือสาและทั้งคู่ก็โบบากันแล้วก็โบบากันไปเรื่อยๆ ต่อมาเดฟจะออกไปหาหมอกแดงเพราะว่าหมอกแดงต้องการเดฟแล้วก็จะหลอกให้เดฟพาไปหาป๋าปืนโหดให้หน่อย และเดฟก็หลงกล เดฟพาหมอกแดงมาหาป๋าปืนโหด พอหมอกแดงเข้ามาก็ยิงจิ๋วจี๊ดแล้วก็พาลูกน้องเข้ามาอัดป๋าแล้วก็จับตัวพร้อมไปกับเดฟ แล้วก็เป็นการถ่ายทอดสดลงเน็ต เป็นภาพที่เกรียนโคตรและป๋าปืนโหดกำลังโดนซ้อมอย่างหนัก แล้วป๋าก็โดนเผาทั้งเป็นทันใดนั่นเองจิ๋วจี๊ดก็เข้ามาช่วย และจัดการพวกโจรจนหมด แต่ก็ช่วยป๋าไว้ไม่ทัน เดฟเสียใจเพราะว่าเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ป๋าตาย จิ๋วจี๊ดไม่ถือโทษแต่ก็โกรธมาก แล้วก็จะสานต่องานของป๋าให้เสร็จ แล้วก็จะลากเดฟไปด้วยโทษฐานทำให้พ่อตาย เดฟก็อื้มตกลงไป ตัดมาที่จิ๋วจี๊ดบุกเข้ามาในตึกของพ่อคริส แล้วก็จัดการลูกน้องในตึกทีละคนทีละคนแบบโคตรจะเก่งแล้วก็เพลงโคตรบิ้วอ่ะ ส่วนเดฟของเราก็ขับชุดเจ็ตบินขึ้นมาแล้วกราดกระสุนอย่างเพลิดเพลิน จิ๋วจี๊ดกับเดฟเข้ามาเจอกับพ่อคริสแล้วก็หมอกแดง เดฟกับหมอกแดงแยกตัวไปสู้กันอีกห้องนึง ส่วนจิ๋วจี๊ดก็สู้กับพ่อคริส เดฟจัดการหมอกแดงได้ด้วยการตีกันแบบไก่กาอาราเล่ แต่จิ๋วจี๊ดพลาดท่าให้พ่อคริส แล้วก็โดนเดฟยิงบาซูก้าใส่ ตุ้มกลายเป็นโกโก้คัน แล้วเดฟก็พาจิ๋วจี๊ดบินกลับบ้าน จิ๋วจี๊ดขอบคุณเดฟและเปิดเผยตัวเองว่าเธอชื่อมินดี้ ตัดมาที่มินดี้ย้ายไปอยู่กับมาคัส แล้วก็เรียนที่เดียวกับเดฟ ส่วนเดฟก็กลับไปใช้ชีวิตปกติแล้วก็เลิกเป็นเกรียนโคตรแล้ว ส่วนคริสก็ขึ้นครองตำแหน่งแทนพ่อ แล้วหนังก็ตัดจบไป บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ถ้าดูพากย์ไทยของพันธมิตรนะคือโคตรฮาแต่ในความฮาของมันก็มีเนื้อหาที่สะท้อนสังคมอยู่เหมือนกัน แล้วหนังก็ตีความเป็นฮีโร่แบบ real มากๆ มีเข่นมีฆ่ามีเลือดสาดมีเซ็กอย่างเงี้ยทำให้เรารู้ว่าการเป็นฮีโร่ก็ไม่ได้สวยงามเหมือนในการ์ตูน หนังเรื่องนี้ก็แอบล้อขนบธรรมเนียมของหนังฮีโร่ทั่วไปเหมือนกันนะ แอบมีกลิ่นคล้ายสไปเดอร์แมนแต่ก็ไม่ใช่ กับตัวโกงที่ เอ อาร์ ก็สั่งฆ่าสั่งฆ่าอย่างเดียวไม่สนอะไรเลย รวมถึงชุดฮีโร่ของป๋าปืนโหดก็แอบคล้ายชุดใครนะติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อแบทแมนไง คือหนังเรื่องนี้ไม่แอบล้อหนังฮีโร่ทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยก็ได้มั้ง พระเอกจะไม่อยากสู้ทำไมใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ย พระเอกก็ต้องติ๋มหน่อย แต่ก็ชอบที่หนังเรื่องนี้มาเสนออีกมุมมองหนึ่งไง มุมมองของคนธรรมดาที่ไม่มีพลังแต่อยากเป็นฮีโร่อะแล้วก็พอได้เป็นฮีโร่ปุ๊บก็เข้าใจแล้วว่าโลกนี้มันไม่ได้สวยงาม แล้ว Kick-Ass ก็มีภาคสองต่อด้วยนะ จิวจี้ของเราก็ได้โตเป็นสาว ส่วนเดฟก็บึกบึนขึ้นเยอะ ฉากแอคชั่นนี่จัดจ้าน ฮีโร่กับวายไลท์ก็โคตรเยอะเลยภาคที่สองอ่ะ เกรียนโคตรมหาปลัยได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหก คะแนน แล้วได้คะแนนจากเว็บมะเขือเน่าไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หากใครชอบสปอยของเราฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ